เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีสักการะองค์แปะกง และพิธีทำบุญตลาดสดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ตลาดสดเทศบาลเมือง ตลาดหนึ่งและตลาดสอง